นี่เด่นูเดนนูเดนอนนี่นนี่สิเป็นกระแตทุกคนพูดเมบูหมานเทุกคนฮู้นี่นะกะจ๊กะจ๊นกคนเอามดกระตุนี่กระแต่มานีกระแตสงองพวกนี้นะปูดนี่ทุกคน กินเราแล้วะนาดังอพีกอยกรเ้เอดแัเอาพด้อตัวกระเตทงกระจรสองนะทุกคนโดนนติดเจ็บหลายอ้าถืเถืเทุกคนอุ้ยสหลังถไ่สมันมันมันก็จะมีชือด้อโอ้ถืทุกคนอะไรนะสต กระเต็มเฮ็ดยูเฮ็ดกินเนาะซอเค้กเฮ็ดพี่เลยเฮากินมื่อเนี้ยขวายนจี้อันกระจอนนี่เฮาเสาสะพอนได้สะพอนวะยังแกงกระจอนกับหนูแล้วก็สีลาบกระเตมอืมกินมือฝีมือสะพอนในนูนี้เจ้าบอกเคยกินดอกค่อยสีเฮ็ดไม่กินยังไม่เคยกินไปกินต้นต้นมือขันได้สอนขันก็ได้เลืี๋ย็ได้เบิ้ล

สวัสดีตอนเช้านะทุกคนนะมื้อนี้กะเป็นมื้อสุดท้ายจ้าทุกคนที่เา้าในยูป้านนะทุกคนมื้อนี้เฮากับิีได้กลับมือบ้านนะทุกคนเะตอนนี้กะยังเช้าๆอยู่นะทุกคนผู้เาวาเคกกับเฝ้าหคตข้าวอยู่พูดเลยทุกคนเพราะว่าข้าวเนิ่มกับซาพรอค้างไว้เฮ้อแล้วนะทุกคนข้าวไปยามมองแล้วทุกคนกับผ่านไม้นะส่วนผ่านสอนก็ยังมีได้มากนะทุกคนเฮ้าสิไปยามกลับนะทุกคนเนาะ ตอนนี้ค่ะกับสก็บเคิงนะทุกคนสเก็บเต็นเก็บเสื้อผ้าเต็มโตไว้นะทุกคนเนาะมาแล้วกะบพยายามกราฟยางพิเรมมากแล้วเราบให้ยูให้กินแล้วเอาสังพารีดดมือนะทุกคนมาดีกับสีคื้นเต็มกันนะทุกคนยืนจต็มยืนเต็มก้อนอันนี้ไอย้ยางกระติ้วฮัทอะไร กำร้งองเ,เลยนะเจาพุทจักแบบคำร้าแบบผู้เท่าเขามาเารำเฝ้าแบบจแล้วไปทุกคนตอนนี้จะในท่านสอนเรามากแล้วนะทุกคนวันนี้ห้าปีสิไปถ้าเดีกพยายามการาฟได้วันนี้ได้ไปดูน้ำเดียววันนี้พอมาละทึอบอก บนนอนไปแล้วตอนนี้เขาก็ได้เข้ามาฮอตตาแล้วนะทุกคนวันนี้เราก็สิไปยามล่างเลขนะทุกคนเนาะว้าวทุกคนนี่จ้าล่างเลขทุกคนต้างนานี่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 สิเป็นกระแตทุกคนตัวเหนื่อยหตัวเหนอยเนาะตัวพูดหรืตัวเมย์บ้งดู ตจปพูดจวเมะบ้าหูมันเนาะจะพูดเมตัวเมะจะพูเมบางสุดคอยมาชุดนอนอนี้ยมายำยำกรับนะคะมาเล้อจ้าพี่สารเพือแเคกครับเจรนนี่บ้กคนจีบบ้าันไตเคกปนามตันจีมานบ้างเจ้าีเหลออันนี้น

จักพีเหลือแล้วลอ๋อคอยวิธีขุดจักเคยรู้ว่าเป็นพี่เหลือนี้นะอมอดกระตึกมันเนาะเขาออกข้อเดี๋ยวมันครบเจ้าค่ะอ่าแล้วสองโตพีพ่น้องส่องโต้ทุกคนได้มาละโอ้ใจชายามมาแล้วเฮ้ยคุณสาวยามมาเนาะตอนนี้ทีมงานเขาห้ากับยามได้กระแตกับกระจอนแล้วนะทุกคนได้สองโต้แล้วเนาะเั็นี้าก็ไปลุ้นหลังต่อไปทุกคนพีทอสฟิล์มห้าไปยามทุกคน

กะเจาตัวเดวกรจอมตัวนึงทุกคนมันมันี่ทุกคนทำหมันกะเตกะเตมัวมันตัวนี้น้อยกว่าน้อยกว่าเทาได้ตัวทบมะดีใจแล้วดีใจดีใจมันทุกคนมุนนี้ได้สามตัวเลยนะทุกคสมยัันยัยัยันยนัยยัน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 ยัสันยันไันยยันยยัันนันัน ยนมองโนักดุยู่ละยืนมันบแล้วอะไรอะไรอะไรมัน้ามัน้าคือแปกเด้อตัวนี้เด้อแปกนึงนะเดกของแปกเลยของแปกเหลือดิของแปกเหลือดิชาลุนยูเนะของแปกนี่เนาะ จังน้อยจังน้อยมึงปอดยูทุกคนเลยสาวสี่หยาบเนี่ยที่ของแป๊กว่ะโดนอะไรหนูหนูหนูแดงนี่นะนูแดงนูแดงจะท้องข่าวค่ะทุกคนนูเองมันมันมันเนาะมันของแป๊กเนาะแป๊กหนไฮยาห์นังตไปนะทุกคนเนาะทุกคน ลุ้นมาลุ้นทุกคนลุ้นกันทุกคนของแตกของแตกวะไม่ผ่านรวะพี่เลยเด้ของแตกแล้วพี่เลยเนาเนาทุกคนนี่หนูหนูแดงหนูแดงเดทุกคนหนูแดงหนูเค้กไม่ยามหนูแดงนี่ทุกคนมันมน มันแดงเนาะมันนี่เนาะเฮาได้ฮาแล้วทุกคนได้ฮาโต้เท้ากับพ่านทองเมื่อวานนี่เลยเนาะถือว่ายังยังยังมีลุ้นอยู่ยังมีลุ้นอยู่คนะทุกคนเอ้ยยังมีหลายหลางอยู่เลยแต่ว่าอันซัดที่เฮาได้มันนี่กะเท้ากับพ่านทองวาดนี่ได้ทุกคนเอ้ยไปไปหยาบลุ้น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 ไปดูไปดูไดูนทุกคนตามหอนี่บ้างเห็นเ่าะยินดีที ไปเลยทุกคนนี่มันตัวอะไรอ่ะเลยนะตัวเลเนี่ยกระจรกระจรกระจทุกคนมานกระจนนี่ทุกคนนี่นะโหได้มันกว่าเขาแล้วเขาเรือทีมภ่าเทอบกันไปตอนนั้ยังไดทุกคน นเร่งนี้สามซองสามหางยังสมสามลางนี่มีลูนีแตมเข้าไปก่อนแล้วเนาะแยมเข้าไปแล้วเด้อยไปแล้วแยมเข้ามาแล้วยามก็่ามเด็ีลายรุ่นยั่ได้ลายรุ่นยั่ได้ได้หงต้มาแ้หลางนี้เค่อยกระสิล์มเมห้องไปนเดีอเด้ออยู่ทางนี้คเ็กเข้าไปหาดูน่มันลิฟ่์ทัพแลเนาะ่งหน้าโอ้ยย ดูเองค่ะมานมทุกคนทำอะไรแปเลยเจ็ดแปทุกคนเอ้ยหกี่เจ็ดเจ็ดแล้วนเจล้โอ้มันก็มาท่าแล้วมันก็อะไรทุกคนทีมงานท่านนี้มันเนาะเจ็ดตัวแล้วเนาะเจ็ดตัวทุกคนคือว่าหกเจ็เจดแล้วหกเมื่อกี้นี้เออไม่ละนอนได้ไม่สอ ไม่านราลืมลยม่านเาลืมลงแล้วมานเราเลยมานากระเราลืลืมแล้ทุกคนแต่ว่าผ่านมานเลยทุกคนเลยลงลืมแบบนี้ไงลงลืมในการมานไงไช่องรางลุ้นช่องรางขึ้นท้ายช่องทางทุกคนขึ้นทายจ้าทักยตอนนี้ห้ากับเมื่อก่อนนะทุกคนกลับกับพอดีเมืดเลยได้เจดเต็มจ้าตอนนี้ห้ากบสีไปะเดี๋ยวเอาไปนี่เ้ากับไปยำเบตต่อนะทุกคน จะไปลุ้นบึงป่ามองขขาวพลาดไหมนะทุนก็เขาวสาวนิมสะพอนวอมันละลายเลยอ,อไไดไปเจ้าป่านะจิเลอร์พนะายจะมาเจอของจริงนี่แล้วไ่ทองแตกเลยมีตานะต้องเจอเล้วกูตาไมเพอเนื้อลายอีเนาะ อะไรจะปิ้งอันรี้นีเอ็ดป่าเพื่อดำเลยี่จอดปลากระเบ้อกระเบ้ออันนี้อันนี้อะไรอันนี้เนปาอะไป่านี้เขาจะเป็นนี้อหนีบเลยาตำลานบอลาตำลานบอแลกแปิกนเลยุปลาเพื่อนนีตักเลยม่ไดปลาไปเลยไหม่ปปาดวาทุกคนปนะเกสสีดำสีทองสีแดงอันนี้เป็นงูไปเลยนี่ชมทุกคนยอ้นดีเฮาเายู่รนปลาเคยเห็นได้เห็นสตั เยตัวดีอยู่มูนำเนาไปเขาอย่างก่อนอยู่มาเพิไม่จะโทรไปไปยังไงอย่าเนียยิ่ขึ้นมาตัวนั้นอล่ผลงานเาคือประมาเนาะได้ทั้งป่าได้ทั้งงูนะสอบอีทสอบเห็นหน้าดู มีทุกคนงานนทีมเราเาเาดได้ well, right. ้เาดัไ mm ด้พี่ยกได้ได้ดแงเอา้าว้ดดงตัวกระแตสองกระจรสอนะทุกคนโดนขนุนติดเจ็บหลายดตอนนี้เข้ามายานิตโตนะกเป็นห้ากระช้ายี่ห้อน่ะแอยู่ทนี้ ที่ทงนี้อตลอดนะทุกคนนะในผ่านกันในผ่านก็ลงลงลื่นลื่กุคโต๊ะก็คิดโต๊ะไก่ยอยดูอ้าเลยเ่นี้ดจ้ะว้ททุกคนอุยหลังทึ้งไม่สมานมันม ก็ๆๆก็มเกลเดีนะแล้วจะพี่เพื่อนนะมันนี้ปลาอยู่แต่ปลาเกียวดี๋วบนี้ทุกคนขอการอย่าได้ปนหมดแล้วจริงร้องหาได้สักหัศบีเอาคองมน่มันก็แดงแล้วดอกไม้น่ะมารีแถวนี้นะโซนโซนอาราเบ่า ว้าวห้า <compelling> ง <sound> ี <todavía> wow. ่น wow. ี <nothing tube nữa> ่ป่าลายนะของรามามองว่านีปลาวู้ระทอดพูนนะ้ามลินันสน้ำนสุกใสป่าลายไ่อ่างเลยาถือเปล่าวัววัวตัวนี้เหงเยอปลาขเยอะ ปกรอพี่เดินปองปกคร้าปกครอน้ากอห้าวเนาะทุกคนเนาะปกคของะเค้กปกครองจเค้กทุกคนขอทีไหนาด้ห้องยที่ห้องกะิห้องอ่างเงถือว่างามนะ่เียเป็นแต่อัเอืมเป็นแต่อับ เพิ่งดูสิทุกคนนี่เหรออู้ดาวมันไปเถื่อนดาวดอกไม้นะสุดยอดเลยทุกคนดาวมันงามเลยนะนี่อันนี้นะพวกสีเพิ่งดูนอยู่พื้นไหมนะมาเห็นอยู่ตรงน้ำอันอยู่พื้นนี่นะคือหญ้าเทียนนี่เลยน้องอุ้ยทุกคนเผอดอกไม้ก่อนนะเป็นาพยายามเม็ดเพื่อจะซึ่งส้มดอกไม้ทุกคนตอนนี้ผ่านซองดังล่างสิลงไปยิ雅เบ็ดนะทุกคนแต่ว่าน้ำตอนนี้มันสีเ <reveal> ล no. ือกนะ ลิกเจ๊คคนเลกา้หลกโอ้าวดเลกปันน้พนะเ็กหอาก่นงรนี่ก่อนกระดูกนะน้ำยูพินนี่มันสีเย็นทุกคนอก่งชุดตัวเดียวชุดตัวเดียว อะโกยฉับทองละน้องเอ้อาจับทองไปทางน้ำกูจะเย็นทักอลยนะจับไปดูข้าเนาะไปดูข้าวอันใค้ของเขาของขาวทีได้ทุกคนมานบ้าเหรอนฮาเอ้านึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะาดูต่อ ก็เชปลาดุกเลิกกจะราดุกแล้วเนาะปลาขากงหาตัวเนี้ยจะไปปลาเขาค้างเนี่ยกะหางงกระห้างได้มหาเก็บคนลุนคือมานคืออยู่นอยู่ก็สเ็กไนดมานด้กมานด้ออู้พี่เด้อเป็นนี้ะสองตัวพุ่นสองตัวเลยบ่สองตัวเอาเอเอาขึ้นมาเม็ดนะเขืนมาเมืดนะบอมันห้อ่านั้น ทุกคนได้ปักเขาซ้ำให้งัดเอาเนาะพ่อหมตัวนี้จมีถือด้อโอ้ถืกได้ทุกคนอะียร้อ่องโป๊นี่นี่ถือห้องใหม่ขึ้นมาผมนี่ไม่คือไม่ใช่น่านัี่นาหน้ำเนาะมีปดเนาะนี่ค่ะเสียวมอปดอยู่นั่นทุกคนเลยมาทางพักกันเลยทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นตอนนี้ อุ้ยอ้ยอุ้ยอุๆๆอุ้ยดูก่อค่อยมานตเนียค่ะค่อยจับตัวนึงเลตัวเนี้ยหิวตัโหบีพอพอพอค้างตัวเนี้ยไรงามอะไรสวยมากก็คือจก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  โอนี่นี่ทุกคนโอ้โหกังปลาตะนี่แงกวเลิกใส่ขตัดอัน้ตัดเตตัดเชือกปลาเลยจุ๊เอาปาก้อนเอาปาก้อนยอะมันไปเด้มันปักนิดน้อยถ้าเรยวยามผัดเดข้าวมเลยับ้าน่โนมาตึ่กระปากระทื ติดงานแล้วได้ตอนนี้เราก็ยามเบ็ดเลแล้วนะทุกคนวันนี้เราก็ซิเบอร์ป่าก็ได้ลายเติบทุกคนเลยเมื่อบังเดียเดยอยู่บ่อนพละเาก้ทำเป็เย้มมันนี่กมานะมันนี่กมามีมาตัวจะทราบเมื่อวานนี่มันรูกว่าอีบอกับเมื่อบังอยู่แคมกว่าอนเป็้องดยรู้ ปลอหาันกตา้าเป็าปลาิว่ออาก็า่เก็บเก็บมะาดุกปลาดุกดุกดุกปตบะไไปบ่เป็นอู้าโค้งเ้าแม่นี้อู้ต้องมันเนาะมันได้ที่มันเนี่ยโหน้าไปน้ำจุวค่ยเด้อสซนาจะไปเลยไปเป็นไปลูเดียวเลยมนีจไปแค่เดียวนี่ โอเคด้ไปยวดได้ผู้เมไม้มีดเลยหนาิมันกเลื่อนมคงห่นอืมจัดแบตีหน้างแบตตี้คือสีดอะไี่ปวแก่งกัน้ชองันนี้นะว่ากายนั่นแหะแก่งแก่ก่งแกงแก่งางแก่งแก่งแ่งแกก่งแก่ก่งแก่งแก่่งแก่่ง่งแก่กงแ i ่่งแก่งแ่งแก่ง่งแก่งแก่งงแก่งแก n ่่ สรุปเปนสิโลอ่อสะกดโลเอาไหตอนนี้สะกดค่ะกระตนนั่งจี้จี้กระแตนเกมลาบนะทุกคนมเค้อาเผาแล้วแล้วกบดมือเผาไปได้ดีคยลาบมเจ้าก็กดค่เล่ากับเฮ็ดซือเขาเฮ็ด้านนี่นมันีช่อเอากับปีซุกๆคือค่อเฮ็ดบ้านนี่นะแล้วก็ไปเลอยปีสำลัทคนเป็นกเป็นคปี๊สำลัะไรอันนั้นหมดไม่ ปิงสำล่าะเห็ดนั้นพักน่คันมดอนคันนั้นก็คันมาเปล่นเห็ดไปกวงันกุ้เนยนีะเอาผูไปเังสบาติโมได้ผูไปเยอะผูไปกินได้ผูดีเลยเมือใดได้ผูให้ดูเห็ดกินเนี่ยเห็ดยืนเข้าน้ำนี่เนาะสรุปจะเอาผูรือจะเอาพ่อบ้านเอาผูหรืเอาไม่เอาพ่อบ้านเอาพ่อ้านเอาไปสอเด้อผูดม่เลย มะฮอและก็เต็มเฮ็ดยูเฮ็ดกินเนาะซอเค้กเฮ็ดพี่เลเรพกินวันนี้ค้อหน้าจี้กระจอนนี่เฮาเสะพอนได้สะพอนว่าจะแก่งกระจอนกับหนูแล้วก็สีลาบกระเต็อ๋อกินมือฝีมือสะพอนบ่เมื่อนี้นะแน่อนก้อนจีนแย่งง้นสะพอนก็บ่เม็กนอันนี้บ่เม็กเนาะอันนี้บ่เม็กเม็กเป็นตอนใดวะเม็กได้สะเท็ดพี่เลรพกินก้อยป่าได้ก้อยได้ ไม่ก่อยปลาไม่เข้ากินปลาอยู่นูปลา่ไมใ่ไม่เข้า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 ไปเข้ากับช่วยอ่้พร่ัดนี้เขากาจีนูเล่แล้วนะทุกคนเป็น้ัวมาสีกว่าใจเนาะมันกันหาแล้วทุกคนนี่ครูพลาบผลาบจระประเอ

แล้วทุกคนนี่ทุกคนตอนนี้ฮกะใส่แล้วแล้วน้องไปดิฮะกับสีขึ้นไปเธอเข้าเซาพอนโคทุกคนเนี่ยตอนนี้เซาคิดกาเฮิดโคป่านะทุกคนสีปิ้งกับบอซีบิงเอาซีบิงป่าก้อะแจแล้วก็พอที่ห้ามพยายามเบดมันนั่นแหละทุกคนนี่เมันสบายมัลายได้ทาอะ้ยัตาลไม่เมื่อไหรพักอันนี้นะโค เขาเอน้ำคือสุขภาพจะแกงอะไรนี่นะเพราะว่าเมื่อคืนเทากินปิ้งแล้วเนาะนี่เลยกินเนี่อพิเอทเมนะเป็นเมนูชุดน้ำเย้เดินเลิกลาไม่นีดนะมาไม่ลาบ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 กระเตขันโซบมะนาวเมนูนี้แซ่บที่สุดตัวมาดิมาดิได้สองโตมาดิสำรับ ล้างตันมองพบหันซมหันซมหันมก็ไม่เคยมอละก็บอสจะก็วะเมนูนี้เจ้าบอสเคยกินดอกคอยสีเท็ดไม่กินยังยังม่เคยกินไปกินแต่แบบซุปอันนี้ก็ปินสำลัดสำชุกเล Thì nhanh khơn vô Thì ra nó Mình đi xí lạp yên mà Lạp yên mà Lạp yên coi yên không แค่ซิมีมือเข้มๆขนปนสพอนกี่้ลังโคโคหนุโคมันตุกย่หจะเอาน้ำซรกโคกเอทโคเซมเดียวนี้ีจะไม่ม่าดเวาต่อต้เลยม ตอน้นโกกินนูบ้านาะหนูมันันนี้กะเยนปล่อยกระเตะนทุกคนกำลังปรุงเครื่องใส่ลายแช่ลายเมื่อนนี่ตั้งหลายเมนูเลยทั้งส้นิ้มพูนนะู้พ่ตากับอคเน๊กกระเทีมอย่างนี้นะเนาะ้ามือสดใช่ไหากิ่นเช่้ะมสดโลด มันรอนมาแล้วนะมแซ่บมือหนอแล้วมือซดล้ำจังแซ่บน้าใสกะดูกน้าใสอั่นี้เน้วอันนี้เชิญนี่

แกแ่อะเปนบ่เดนะื่อเงนไปเมหองเค็มมะนิละเค็มไปได้หลายล่ะโมไม่เชีมไปกินไม่ก่นแล้วโอ้าการชุบทำซอนให้กินแซ่บกับพริกโอมาดำเทนี่ได้นอหน่อยเนาะหน้าเอาเนอเยอที่ามวมาหน้าเอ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 าอเีดีกวเย เห็นเนี้ยเลยก่ะักสามโซ่ไปเลยบักสามโซ่ไปเป็นเลยสวยมาเท้ามาแล้วมาได้กินเนื้อน้อยเนื้อน้อยนะยะนี่เดากินกันยิได้นกยังโตรอในเลยเส็จแล้วกาดรอปคนตัวคนอ่ะไม่เคยวิธีนะวิธีวะยิ่งไปวิธีอะไรอย่างเงี้กินเนื้อกินเนื้อน้อยไปก้อนเถากค่ะน้อยๆแล้วจะเทลงหลังเวลาทาเอากับสารินสองคนบ้ากันหร ปลาไ่คนขึ้นดาเชื่อนะเบิร์กย่างจะปิ้งปลาลายเมนูน่าได้กินปิปาปลาปลปลาปปลาปลาลานาาก มีทุกคนมาู้วกินาคมีิกราามกรมันสุกกอยตาแล้วก็โคหนูสกัดจอนทุกคปโคหนูโคกระเต้หลายโยทุกคนขมด้ถองเยวนมเนอ้เช็ๆคับโอ้หแม่ขาวเอ้ยมาเลอพกแม่ลืมลูกละขาวมได้ขาวลยจาลจ้าของเฮ็ดนะ

ตเห็นแต่เงี้ยมะกินนิดเนาะมือเราสัตว์สัตวดมันคือส่งไปเต็มก้อนเาะลแล้วกันเต็มยปวดไว้กินเวลาด้เป็นง็อินเต็มพิเต็มแห้งมาเลยเต็มช่องก็อมลายกินดดเวลาบัดถืมงลายก็เ็นข้น้าน สร้างพิลึกพ้นตอนนี้การข้าแต่เนียงเท้ากินานามอินแล้วเนาะไปนี้ข้าก็สีเกมเกมเพิ่งเก,งเกมคลองเม่อไว้ไปนี้ตอนนี้ก็สีเกมเพิ่งเก็บคลองขึ้นรถไปนี้นี่ก็ขึ้นนั่งท่ารถก่อนโอ้ดีเลยก็เยอะไปหมดเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอทื้อแล้วนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคนฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ไว้ได้เลยทุกคนเพื่อให้มีกำลังใจฮห้คลิปต่อไปเน่ะพอกกันมาคลิปหน้าบ๊ายบาย